สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะครับ คุณเคยไหมครับ ที่ต้องทนกับความรู้สึกไม่สบายใจจากปัญหาต่างๆในชีวิต คุณปรารถนาในความสุขสงบและความปลอดภัย เชื่อว่าสิ่งมงคลจะช่วยคุ้มครองชีวิต และต้องการที่จะเป็นคนดี มีคุณธรรม แต่ก็ยังกังวลเกี่ยวกับผลกรรม และการดำเนินชีวิตที่ยังไม่ชัดเจน คุณกำลังมองหาแรงบันดาลใจ และแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อที่จะสร้างรากฐานแห่งความดีงามให้เกิดขึ้นด้วยตัวเองใช่ไหมครับ วันนี้ครับ ผมจะชวนคุณมาค้นพบพุทธคาถาอันล้ำค่า ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความดีงามในชีวิต นั่นคือการรักษาศีลห้าครับ เมื่อคุณได้ทำความเข้าใจและปฏิบัติตามหลักศีลห้านี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถสร้างพื้นฐานแห่งความดี ชีวิตมีแต่สิ่งมงคลได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะรู้สึกว่าใจสงบสุข ไร้ข้อกังวล และมีบุญบารมีหนุนนำสู่ความสุขที่แท้จริงได้อย่างแน่นอนครับ นี่คือปัญญาที่จะช่วยยกระดับชีวิตของคุณ ให้คุณพบกับความสงบสุขที่ยั่งยืนครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาทำความเข้าใจถึงแก่นของศีลห้ากันครับ ว่าหลักธรรมพื้นฐานนี้มีความสำคัญอย่างไร และเป็นรากฐานแห่งความดีงาม ที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ได้อย่างไร อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้ตั้งคำถามกันไปแล้วนะครับว่าทำไมเราจึงรู้สึกชีวิตวุ่นวาย และจะมีพุทธคาถาใดบ้างที่จะช่วยให้เราใจสงบสุข วันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกถึงแก่นธรรมะที่สำคัญยิ่ง ซึ่งเป็นหัวใจของแนวคิดการรักษาศีลห้า นั่นคือศีลห้าครับ เป็นหลักปฏิบัติพื้นฐานที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องดีงาม เป็นรั้วกั้นความชั่ว และเป็นหนทางสู่ความสงบสุขที่แท้จริงครับ เมื่อคุณได้ทำความเข้าใจและปฏิบัติตามหลักศีลห้านี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถสร้างพื้นฐานแห่งความดี ชีวิตมีแต่สิ่งมงคลได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะรู้สึกว่าใจสงบสุข ไร้ข้อกังวล และมีบุญบารมีหนุนนำสู่ความสุขที่แท้จริงได้อย่างแน่นอนครับ นี่คือพุทธคาถาที่เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความดีงามในชีวิตของคุณ ศีลห้าคืออะไร หลักปฏิบัติเพื่อความบริสุทธิ์กายวาจาใจ ท่านผู้ฟังครับคำว่าศีลในภาษาบาลี แปลว่าปกติหรือความประพฤติที่ดีงาม ศีลห้าจึงเป็นหลักปฏิบัติ5ประการที่ช่วยให้กายวาจาของเราเป็นปกติ ไม่กระทำความชั่ว ซึ่งจะส่งผลให้จิตใจของเราสงบสุขตามไปด้วย มาดูกันครับว่าศีลห้ามีอะไรบ้าง 1. ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ อธิบายคือการตั้งเจตนาที่จะไม่ทำลายชีวิตผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ไม่เบียดเบียนเขาด้วยกายวาจาใจ มีจิตใจเปี่ยมด้วยเมตตาและกรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผลดี ผู้ที่รักษาศีลข้อนี้จะมีชีวิตที่ยืนยาว มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ และเป็นที่รักของคนทั่วไป เป็นสิ่งมงคลคุ้มครองชีวิต 2. อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ งดเว้นจากการลักทรัพย์ อธิบายคือการตั้งเจตนาที่จะไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของได้ให้ด้วยความเต็มใจ ไม่ว่าจะเป็นการขโมย การฉ้อโกง การยักยอก หรือการหลอกลวง มีความซื่อสัตย์สุจริต ผลดี ผู้ที่รักษาศีลข้อนี้จะมีทรัพย์สินมั่นคง ไม่ขาดแคลน เป็นที่ไว้วางใจของผู้อื่น มีบุญบารมีหนุนนำให้การเงินเจริญ 3. กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม อธิบายคือการตั้งเจตนาที่จะไม่ล่วงละเมิดคู่ครองของผู้อื่น มีความซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตนเองสำหรับผู้มีคู่ และมีความสำรวมทางกายวาจาใจในเรื่องเพศ ไม่ก่อความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่นในเรื่องนี้ ผลดีผู้ที่รักษาศีลข้อนี้จะมีครอบครัวที่อบอุ่น ชีวิตคู่มั่นคง เป็นที่เคารพของสังคม และมีใจสงบสุข ปราศจากความวุ่นวาย และมีบุญบารมีหนุนนำสู่ความสุขที่แท้จริงครับ นี่คือพุทธคาถาที่เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความดีงามในชีวิตของคุณ 4. มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ งดเว้นจากการพูดเท็จ อธิบาย คือการตั้งเจตนาที่จะไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียดให้ผู้อื่นแตกแยก ไม่พูดคำหยาบคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ แต่พูดความจริง พูดจาสุภาพ พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ผลดี ผู้ที่รักษาศีลข้อนี้จะเป็นที่เชื่อถือ มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ มีมิตรสหายที่ดี และไร้ข้อกังวลเรื่องคำพูดสร้างปัญหา 5. สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาและสิ่งเสพติด อธิบาย คือการตั้งเจตนาที่จะไม่ข้องเกี่ยวกับสิ่งเสพติดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเสพติด ไม่ว่าจะเป็นสุรา ยาเสพติด เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุให้ขาดสติ ทำให้ทำความชั่วได้ง่าย และก่อให้เกิดความประมาทในการดำเนินชีวิต ผลดี ผู้ที่รักษาศีลข้อนี้จะมีสติปัญญาดี มีสุขภาพแข็งแรง ไม่ก่อปัญหาให้ตนเองและผู้อื่น มีบุญบารมีหนุนนำด้านสติปัญญาและความเจริญ ด้านสติปัญญาและความเจริญ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าวิธีรักษาศีลห้าในชีวิตประจำวันอย่างละเอียด เพื่อให้ใจสงบสุขและไร้ข้อกังวลครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาเจาะลึกถึงการนำศีลห้าแต่ละข้อมาปฏิบัติในชีวิตจริง เพื่อให้คุณสัมผัสได้ถึงผลลัพธ์ของความสงบสุขที่เกิดขึ้นในใจของคุณ อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้ทำความเข้าใจถึงแก่นของศีลห้าซึ่งเป็นรากฐานแห่งความดีงามที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้กันไปแล้วนะครับ วันนี้ครับ เราจะมาเริ่มต้นบทฝึกที่1ด้วยการเจาะลึกถึงวิธีการรักษาศีลห้าในชีวิตประจำวันครับ หลายท่านอาจคิดว่าการรักษาศีลเป็นเรื่องยาก หรือเป็นเรื่องไกลตัว แต่แท้จริงแล้ว ศีลห้าเป็นหลักปฏิบัติที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด และสามารถนำมาใช้ได้ในทุกช่วงเวลาของชีวิต นี่คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราใจสงบสุข ไร้ข้อกังวล และเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้บุญบารมีหนุนนำสู่ความสุข และความเจริญในชีวิตของเราได้อย่างแท้จริง นี่คือการนำพุทธคาถาการรักษาศีลห้ามาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมครับ ความสำคัญของการรักษาศีลห้าในชีวิตประจำวัน สู่ความสงบสุขภายใน ท่านผู้ฟังครับ การรักษาศีลห้าในชีวิตประจำวัน ไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องไปนั่งอยู่แต่ในวัด หรือต้องละทิ้งกิจการงานทางโลกไปเสียทั้งหมด แต่หมายถึงการที่เรามีสติรู้ตัว ตั้งเจตนาที่จะไม่ทำความชั่วทั้งทางกาย วาจา และพยายามทำความดีให้เกิดขึ้นในทุกๆวัน เมื่อเราสามารถรักษาศีลได้แม้เพียงข้อเดียว 2 ข้อ หรือครบทั้ง 5 ข้อ เราจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา นั่นคือความสงบสุข และความไร้ข้อกังวลที่ค่อยๆเกิดขึ้นภายในครับ วิธีการรักษาศีลห้าในชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆ และเป็นรูปธรรม เพื่อให้การฝึกนี้เกิดผล จงทำด้วยความเข้าใจและเจตนาที่บริสุทธิ์ 1. ศีลข้อ 1 งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เมตตาต่อชีวิต ปฏิบัติ เริ่มจากสิ่งเล็กๆใกล้ตัว ไม่เบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เข้ามาในบ้านอย่างไม่จำเป็น เช่น ยุง มด แมลงวัน หากจำเป็นต้องกำจัด ก็ทำด้วยความระมัดระวังและใช้ปัญญา สำคัญที่สุดคือการมีเมตตาจิตต่อเพื่อนมนุษย์ ไม่โกรธ ไม่พยาบาท ไม่คิดทำร้ายผู้อื่นด้วยกายหรือวาจา ตัวอย่าง หากเห็นสัตว์บาดเจ็บ ลองให้ความช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ ฝึกให้อภัยผู้ที่ทำให้เราไม่พอใจ ประโยชน์ การฝึกเมตตาจะทำให้จิตใจของเราอ่อนโยน สร้างความรู้สึกปลอดภัยให้กับตนเองและผู้อื่น ใจสงบสุขจากการไม่สร้างเวรสร้างกรรม 2. ศีลข้อ 2 งดเว้นจากการลักทรัพย์ ซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติไม่หยิบฉวยสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ไม่ว่าจะเป็นของเล็กน้อยเพียงใด เช่น ปากกาของเพื่อนร่วมงาน ไม่โกงเงินทอน ไม่เอาเปรียบผู้อื่นในการทำงานหรือค้าขาย ทำงานให้คุ้มค่ากับค่าจ้างที่ได้รับ ตัวอย่าง หากเจอของตกหล่น พยายามหาเจ้าของคืน หรือนำส่งคืนแก่ผู้ดูแล ประโยชน์ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตนเอง ทรัพย์สินที่ได้มาบริสุทธิ์ ไร้ข้อกังวล เรื่องคดีความหรือความผิดทางสังคม 3. ศีลข้อ 3 งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม สำรวมระวัง ปฏิบัติสำหรับผู้มีคู่ครอง จงซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตน ไม่ล่วงละเมิดคู่ครองของผู้อื่น สำหรับผู้ที่ยังไม่มีคู่ ก็ให้มีความสำรวมระวังในการประพฤติ ไม่ดูสื่อลามกอนาจารเกินควร ไม่สร้างความสัมพันธ์ที่ผิดทำนองคลองธรรม ตัวอย่างให้เกียรติผู้อื่น วางตัวเหมาะสม ประโยชน์ ครอบครัวอบอุ่น ชีวิตคู่มั่นคง เป็นที่เคารพของสังคม และทำให้ใจสงบสุข ปราศจากความวุ่นวายใจ 4. ศีลข้อ 4 งดเว้นจากการพูดเท็จ พูดความจริงมีประโยชน์ ปฏิบัติ พูดความจริงเสมอ ไม่โกหก แม้ในเรื่องเล็กน้อย ไม่พูดส่อเสียดให้ผู้อื่นแตกแยก ไม่พูดคำหยาบคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ แต่จงพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ พูดด้วยวาจาสุภาพ ไพเราะ พูดให้ถูกกาลเทศะ ตัวอย่าง หากทำผิดก็กล้ารับผิด พูดจาให้กำลังใจผู้อื่น เลือกใช้คำพูดที่ดีสร้างสรรค์ ประโยชน์ เป็นที่เชื่อถือ มีวาจามีน้ำหนัก มีคนเคารพ ไร้ข้อกังวล เรื่องคำพูดสร้างปัญหาหรือศัตรู 5. ศีลข้อ 5 งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาและสิ่งเสพติด มีสติสัมปชัญญะ ปฏิบัติ ไม่ดื่มสุรา ไม่เสพสิ่งเสพติดทุกชนิด เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุให้ขาดสติ ทำให้เกิดความประมาท และเป็นบ่อเกิดของการทำความชั่วได้ง่าย ตัวอย่าง หลีกเลี่ยงการเข้าสังคมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมึนเมา ใช้สติในการตัดสินใจทำสิ่งต่างๆในชีวิต ประโยชน์ มีสติปัญญาดี สุขภาพแข็งแรง ไม่สร้างปัญหาให้ตนเองและผู้อื่น เป็นรากฐานให้บุญบารมีหนุนนำด้านสติและปัญญา ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราตั้งใจรักษาศีลให้ในชีวิตประจำวันได้อย่างต่อเนื่อง เราจะพบว่าใจสงบสุขอย่างแท้จริง ไม่ต้องคอยหวาดระแวง ไร้ข้อกังวลจากบาปกรรม และเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้บุญบารมีหนุนนำสู่ความสุข และความเจริญในชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนครับ นี่คือการนำพุทธคาถาการรักษาศีลห้ามาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมครับ ในตอนหน้าเราจะมาเรียนรู้อานิสงส์ของการรักษาศีลอย่างลึกซึ้งครับ เพื่อให้เห็นว่าศีลห้านี้ส่งผลต่อบุญบารมีหนุนนำและความสุขในชีวิตของเราได้อย่างไร อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้ถึงวิธีการรักษาศีลห้าในชีวิตประจำวันกันไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เราเริ่มสัมผัสได้ถึงใจสงบสุขและไร้ข้อกังวล วันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกถึงบทฝึกที่2ซึ่งเป็นผลลัพธ์อันประเสริฐของการรักษาศีล นั่นคืออานิสงส์ของการรักษาศีลห้าครับ หลายท่านอาจยังไม่ทราบว่าการรักษาศีลห้าไม่ใช่แค่การละเว้นความชั่วเท่านั้น แต่การสร้างบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ที่จะหนุนนำให้ชีวิตของเราพบกับความสุข ความเจริญ และมีแต่สิ่งมงคลเข้ามาคุ้มครองอย่างแท้จริง นี่คือการเปิดเผยพลังแห่งพุทธคาถาการรักษาศีลห้าที่จะทำให้คุณตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ครับ ความสำคัญของอานิสงส์ของการรักษาศีลห้าพลังแห่งบุญบารมี ท่านผู้ฟังครับ พระพุทธองค์ทรงสอนว่ากรรมดีและกรรมชั่วที่เราทำนั้นย่อมให้ผลเสมอ เช่นเดียวกับการปลูกต้นไม้ หากเราปลูกต้นไม้ที่ดี ผลิตดอกออกผลที่ดี เราก็ย่อมได้รับผลผลิตที่ดีงามนั้น การรักษาศีลห้าก็คือการปลูกต้นไม้เห็นความดีงามในชีวิตของเรานั่นเองครับ อานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการรักษาศีล คือผลดีที่จะกลับมาสู่ตัวเรา เป็นบุญบารมีหนุนนำให้เราพบแต่ความสุข ความเจริญ และทำให้ชีวิตมีแต่สิ่งมงคลครับ อานิสงส์ของการรักษาศีลห้าที่ส่งผลต่อชีวิตโดยตรง มาดูกันนะครับว่าเมื่อเราตั้งใจรักษาศีลห้าได้อย่างบริสุทธิ์แล้ว เราจะได้รับอานิสงส์หรือผลดีอะไรกลับคืนมาบ้าง 1. ชีวิตปลอดภัย ปราศจากศัตรู จากศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ อธิบาย เมื่อเราไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ไม่สร้างเวรสร้างกรรมกับใคร ผู้อื่นก็จะไม่คิดร้ายหรือเบียดเบียนเราตอบ ทำให้ชีวิตของเรามีความปลอดภัย ปราศจากอันตรายทั้งปวง เป็นที่รักของคนทั่วไป แม้กระทั่งสัตว์ต่างๆ ก็ไม่กลัวเรา ผลลัพธ์ คุณจะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกที่ไร้ข้อกังวล ได้รับการคุ้มครองดูแล และชีวิตมีแต่สิ่งมงคลเข้ามาคุ้มครอง 2. มีทรัพย์สินมั่นคง ไม่ขาดแคลน จากศีลข้อ 2 ไม่ลักทรัพย์ อธิบาย เมื่อเรามีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่หยิบฉวยของผู้อื่น ไม่ทุจริตคดโกง ทรัพย์สินที่เราได้มาก็ย่อมบริสุทธิ์ ไม่ต้องคอยหวาดระแวง และจะเจริญงอกงาม มีแต่เพิ่มพูนไม่ลดน้อยลง ผลลัพธ์คุณจะมีความมั่นคงทางทรัพย์สินเป็นที่ไว้วางใจของผู้อื่นและบุญบารมีหนุนนำให้การเงินเจริญรุ่งเรือง 3. ครอบครัวอบอุ่นชีวิตคู่มีความสุขจากศีลข้อ 3 ไม่ประพฤติผิดในกาม อธิบายเมื่อเรามีความซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตนเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับคู่ของผู้อื่นจะทำให้ชีวิตคู่มีความมั่นคงครอบครัวอบอุ่นปราศจากปัญหาชู้สาวลูกหลานก็จะมีความสุขผลลัพธ์คุณจะมีใจสงบสุขได้รับความเคารพจากสังคมและชีวิตมีแต่สิ่งมงคลคือความรักความผูกพันในครอบครัว 4. มีวาจาสัตย์เป็นที่เชื่อถือจากศีลข้อ 4 ไม่พูดเท็จ อธิบายเมื่อเราพูดความจริงไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดหยาบคายไม่พูดเพ้อเจ้อคำพูดของเราก็จะมีน้ำหนักเป็นที่เชื่อถือของผู้อื่นใครๆก็อยากคบหาอยากให้ความช่วยเหลือผลลัพธ์คุณจะไร้ข้อกังวลเรื่องความสัมพันธ์มีมิตรสหายที่ดีและบุญบารมีหนุนนำให้การสื่อสารประสบความสำเร็จ 5. มีสติปัญญาดีไม่ประมาทจากศีลข้อ 5 ไม่ดื่มน้ำเมาและสิ่งเสพติด อธิบายเมื่องดเว้นจากสิ่งมึนเมาและสิ่งเสพติดสติสัมปชัญญะของเราก็สมบูรณ์สามารถคิดพิจารณาสิ่งต่างๆได้อย่างรอบคอบไม่ทำอะไรผิดพลาดด้วยความประมาททำให้การงานก้าวหน้ามีสุขภาพแข็งแรงผลลัพธ์คุณจะได้รับบุญบารมีหนุนนำด้านสติปัญญาทำให้ชีวิตก้าวหน้าไม่ติดขัด 6. เป็นที่รักของคนและเทวดา ผู้ที่รักษาศีลบริสุทธิ์ย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไปได้รับความเมตตาและเทวดาย่อมคุ้มครองรักษาให้ปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆผลลัพธ์คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมีแต่สิ่งมงคลได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลจากทุกฝ่ายทั้งที่รู้และไม่รู้ 7. เป็นรากฐานสู่สมาธิและปัญญาที่สูงขึ้น ศีลเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของสมาธิและปัญญาเมื่อจิตใจของเราสงบจากความกังวลในการทำผิดศีลจิตก็จะเป็นสมาธิได้ง่ายและเมื่อมีสมาธิปัญญาก็จะเกิดขึ้นนำไปสู่ความเข้าใจในสัจธรรมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นผลลัพธ์คุณจะพบกับความสุขที่ลึกซึ้งและมีใจสงบสุขอย่างยั่งยืน ท่านผู้ฟังครับเมื่อเราเข้าใจถึงอานิสงส์ของการรักษาศีลห้าแล้วเราจะยิ่งตระหนักว่านี่คือพื้นฐานแห่งความดีชีวิตมีแต่สิ่งมงคลอย่างแท้จริงเป็นการสร้างบุญบารมีหนุนนำให้ชีวิตของเราเต็มเปี่ยมด้วยความสุขความเจริญปราศจากความกังวลและมีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตครับ ในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้ายเราจะมาสรุปแก่นธรรมทั้งหมดและมอบบทตื่นรู้เพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงชีวิตที่ใจสงบสุขไร้ข้อกังวลบุญบารมีหนุนนำสู่ความสุขที่แท้จริงจากการรักษาศีลห้าครับอย่าพลาดนะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการฮีลใจธรรมะ ในชุดพิเศษ พุทธคาถา การรักษาศีลห้า พื้นฐานแห่งความดี ชีวิตมีแต่สิ่งมงคลแล้วนะครับ ตลอด 4 ตอนที่ผ่านมา เราได้เดินทางร่วมกันเพื่อทำความเข้าใจศีลห้า ซึ่งเป็นรากฐานแห่งความดีงามที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ ได้เรียนรู้วิธีการรักษาศีลห้าในชีวิตประจำวัน และทำความเข้าใจถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่เกิดจากการรักษาศีล เพื่อให้เราสามารถสร้างบุญบารมีหนุนนำสู่ความสุขและความเจริญในชีวิตของเราเอง วันนี้ครับ ผมจะขอสรุปแก่นธรรมทั้งหมดอีกครั้ง พร้อมกับมอบบทตื่นรู้ที่สำคัญที่สุด เพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงผลลัพธ์อันประเสริฐของการประยุกต์ใช้พุทธคาถา การรักษาศีลห้าในชีวิต ที่จะทำให้คุณมีใจสงบสุข ไร้ข้อกังวล และมีบุญบารมีหนุนนำสู่ความสุขที่แท้จริงได้อย่างแน่นอนครับ 1. บทสรุปแก่นของพุทธคาถาการรักษาศีลห้า พุทธคาถาการรักษาศีลห้าคือหนทางแห่งการสร้างพื้นฐานแห่งความดีงามในชีวิต เป็นหลักปฏิบัติเพื่อความบริสุทธิ์กายวาจาใจที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ให้พุทธศาสนิกชนทุกคน ศีลห้าประกอบด้วย ข้อ 1 งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เมตตาจิต ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ข้อ 2 งดเว้นจากการลักทรัพย์ ซื่อสัตย์สุจริต ไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ข้อ 3 งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม สำรวมระวัง มีความซื่อสัตย์และเหมาะสมในเรื่องเพศ ข้อ 4 งดเว้นจากการพูดเท็จ พูดความจริง มีประโยชน์ พูดแต่สิ่งที่เป็นจริง สุภาพและสร้างสรรค์ ข้อ 5 งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาและสิ่งเสพติด มีสติสัมปชัญญะ ไม่ทำลายสติปัญญาของตนเอง การนำไปปฏิบัติทำได้ในชีวิตประจำวันด้วยเจตนาที่ตั้งมั่น เป็นการสร้างความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจให้เกิดขึ้นกับตนเอง 2. บทตื่นรู้ ใจสงบสุข และบุญบารมีหนุนนำสู่ความสุข ท่านผู้ฟังครับ เมื่อคุณได้ทำความเข้าใจและนำพุทธคาถาการรักษาศีลห้านี้ไปใช้ในชีวิตอย่างจริงจังและต่อเนื่อง คุณจะพบกับบทตื่นรู้และผลลัพธ์อันประเสริฐในชีวิตดังนี้ครับ พื้นฐานแห่งความดี ชีวิตมีแต่สิ่งมงคล รากฐานแห่งความเจริญ นี่คือความจริงอันประเสริฐที่เราได้เรียนรู้ เมื่อคุณรักษาศีลห้าได้อย่างบริสุทธิ์ คุณได้สร้างพื้นฐานแห่งความดีที่แข็งแกร่งให้กับชีวิตของคุณแล้ว เปรียบเสมือนการสร้างบ้านที่มีรากฐานมั่นคง ชีวิตของคุณก็จะมีแต่สิ่งมงคลเข้ามาคุ้มครอง ปราศจากภัยอันตราย ได้รับความรักความเมตตา และมีแต่ความเจริญก้าวหน้า เพราะความดีที่ทำนั้นจะส่งผลดีกลับคืนมาหาคุณเสมอ เป็นการสร้างเกราะคุ้มครองชีวิตให้แข็งแกร่งที่สุดครับ ใจสงบสุข อิสระจากความกังวล เมื่อคุณรักษาศีลห้าได้อย่างบริสุทธิ์ คุณจะพบว่าใจสงบสุขอย่างแท้จริง ไม่ต้องคอยหวาดระแวง ไม่ต้องกังวลกับผลกรรมชั่วที่ตนเองอาจได้กระทำลงไป จิตใจจะผ่องใส เบิกบาน เป็นอิสระจากความทุกข์ที่เกิดจากความผิดบาป ความสงบสุขนี้จะเป็นรากฐานให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข มีสติ และเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมั่นคงในทุกๆวัน ไร้ข้อกังวล ความมั่นคงในชีวิต การรักษาศีลห้าจะนำมาซึ่งความไร้ข้อกังวลในหลายๆ ด้านของชีวิต คุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องคดีความจากการลักทรัพย์ ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาครอบครัวจากการประพฤติผิดในกาม ไม่ต้องกังวลเรื่องความเสียหายจากคำพูดโกหก และไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพและสติปัญญาที่เสื่อมถอยจากสิ่งเสพติด ชีวิตของคุณจะมีความมั่นคง ปลอดภัย เป็นที่ไว้วางใจของผู้อื่น และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ บุญบารมีหนุนนำสู่ความสุข และเมื่อคุณมีศีลห้าเป็นรากฐาน บุญกุศลที่เกิดจากการรักษาศีลนี้จะกลายเป็นบุญบารมีหนุนนำให้ชีวิตของคุณพบกับความสุขความเจริญในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน สุขภาพ ครอบครัว หรือความสงบสุขทางใจ บุญบารมีนี้จะเป็นพลังที่คอยผลักดันให้ความปรารถนาดีๆของคุณเป็นจริงขึ้นมาได้ ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างยั่งยืน นี่คือความสุขที่แท้จริงที่เกิดจากการสั่งสมความดีงามด้วยตัวของคุณเองครับ ท่านผู้ฟังครับ จงจดจำพุทธคาถาการรักษาศีลห้าไว้นะครับ และตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ในทุกๆวัน คุณจะพบว่าคุณสามารถสร้างพื้นฐานแห่งความดี ชีวิตมีแต่สิ่งมงคลได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะรู้สึกว่าใจสงบสุข ไร้ข้อกังวล และมีบุญบารมีหนุนนำสู่ความสุขที่แท้จริงได้อย่างแน่นอนครับ ให้ฮีลใจธรรมะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณสร้างความดีงามและมีชีวิต